ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะไม่มีทางสูญสลายจะเป็นของถาวรติดตนตามตัวเราไป มีขอทานคนหนึ่งเนี่ยเขามาบวชในสำนักพระศาสดา ไปบิณฑบาตไม่มีใครใส่บาตรเลย เอาอยู่ด้านหลังก็ไม่มีใครใส่บาตร อยู่ตรงกลางแถวก็ไม่มีใครใส่บาตรขอไปอยู่ด้านหน้าหน่อยก็ไม่มีใครใส่บาตรอยู่รองสุดท้ายก็ไม่มีใครใส่บาตรโอ้อดทนมาเกือบ5 ปีนะอาศัยขอสหธรรมิกแบ่งปันภัตตาหาร ก็คิดว่าไม่ได้แล้วแหละ จะขอสึกกับพระพุทธเจ้า ท่านก็ถามนะว่าทำไมล่ะไม่มีใครใส่บาตรผมเลยครับท่านก็เมตตาเล็งญาณโอ้ขอทานคนนี้แต่ก่อนเคยไปทำอะไรมา ร้อยชาติพันชาติย้อนกลับไปโอ้เคยเป็นเศรษฐี แล้วทำไมมันเป็นขอทานล่ะนะประมาทยังไงเข้า เล็งญาณไปต่อโอ้เป็นเศรษฐีขี้เหนียว กินข้าวอยู่เนี่ยเม็ดข้าวหล่นจากปากปุ๊บลอด กระดานไม้ ผ่านใต้ถุนลงไป ไปตกใกล้รังมดง่าม เศรษฐีวิ่งลงมาจะมาเอาเม็ดข้าวนั้นคืนให้ได้ มดง่ามก็รีบแบกลงรังเรียบร้อย ท่านก็มองว่าโอ้มดง่ามนี้ไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นชาวบ้านอยู่ไกลจากสำนักพระศาสดาไป ท่านก็แนะนำให้พระรูปนั้นเนี่ย ไปที่หมู่บ้านนั้น ท่านก็เดินไป ชาวบ้านที่นั่นเห็นพระรูปนั้นก็มีความรู้สึกดีนะ อย่างว่าบุญเคยทำร่วมกันมานะเคยให้ ข้าวเม็ดเดียวนั่นนะ ก็ไปที่นั่นชาวบ้านดีอกดีใจสร้างที่พักให้แล้วก็ดูแลอย่างดี พระรูปนั้นนะเนาะไม่มีใครใส่บาตรมาหลายปีรู้สึกสำนึกในบุญคุณของพระพุทธเจ้า สำนึกในบุญคุณของญาติโยม สำนึกในบุญคุณที่เราเคยทำมาแม้กระทั่งข้าวเม็ดเดียวที่เราลงไปเก็บไม่ทัน แล้วมดง่ามมันเอาไป ก็ตั้งอกตั้งใจในการปฏิบัติสวดมนต์ทำสมาธิรักษาศีลอย่างดีจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด คุณโยม บุญเนี่ย มันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ มันไม่มีทางสูญสลายมันจะติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ วันนี้เราแค่ทำสมาธิให้ใจมันผ่องใส มันเป็นบุญมหาศาลเลยโยม ถ้าเราไม่ประมาท ในความไม่ขยันนะ จงขยันทุกเมื่อในทุกๆวันแล้วบุญนั้นมันจะส่งให้เรานั้น เพลิดเพลินในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้าต่อไป ดังนั้นทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร